ห้าเจ็ด
แปดแปด
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านผมรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เอพลังจิตอาจารย์เอตาทิพย์
แปดแปดหนึ่ง เจ็ด ห้า
ขาย
สินแสผู้ตั้งศาลท้าวเวสสุวรรณให้กระทรวงกลาโหมก็ขอต้อนรับน้องทอม
มีเบอร์มา กดเบอร์มาเลยจะได้จะได้รับเลย
สวัสดีครับ น้องทอมจะให้ทำอะไรไม่ใช่หมอนะจะทำพิธีอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้
ครับผม ครับก็
ขออนุญาตลงคลิปในโซเชียลเป็นวิทยาทานด้วยนะขออนุญาตลูกพี่กับป๋าด้วยเนาะครับเอาล่ะ
ครับผม
นอนคว่ำแล้วกัน
ท่านที่เมมชื่อแม่ว่า
อันนี้เขาก็เคยมาประจำอยู่แล้ว
ลายมือชุดลายมือ
นี่หายไปหลายเดือนเลยนี่หายไปกี่เดือนแล้ว
ครับเกือบประมาณปีนึง
เออเป็นปีเลยหายเป็นเดือนนอนคว่ำเลยขออนุญาตใช้เท้าใช้อะไรได้หมดนะ
ครับผม
หูไม่ค่อยดีนะเนี่ย คนหูหนวกอ่ะ
ยิงเบอร์ด้วย
อ้าว หูหูได้ยินไหมทอม
ครับ
ได้ยินไหม
ก็ได้ยินครับ
เบาไหม
ชื่ออะไรลูก
ก็
ตุ๊ค่ะ
ก็ดังดังดังขึ้นหน่อย
ค่ะ
อยู่แถว
มันหนวกใช่ไหม
แถว
สองข้างใช่ไหม
ปิ่นเกล้าค่ะ
เป็นสองข้างเลยครับหมอบอกเป็นสองข้างเลยครับอาจารย์
ไปโดนอะไร ฮะ
หมอบอกเป็นสองข้างเลยครับ
หมอคุณหมอท่านบอกไปอะไร
เขาบอกว่าไม่รู้ไม่ไม่รู้ต้องผ่าดูครับ
ฮะ
โอ้
ไม่ไม่รู้สาเหตุเขาบอกอาจจะเป็นพวกเส้นประสาท
ขนาดนั้น โอ้ยตายแล้ว
อ่าโอเคอ่ะนี่ไม่ใช่หมอนะ
ครับผม
จะเสกให้หูกลับมา
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก๊อปเลยนะเดี๋ยวกัน
อ่ะลุกขึ้น เดินไป
ต้นใจหลักว่าเริ่ม
ลงไหม
อ้าวแล้วลูกมานี่ได้ไงคะเนี่ย
โล่งครับ
ทำทำ
เมื่อวานไปประชุมที่กระทรวงสาธารณสุข
ได้ยินไหม
โล่งครับ
แล้วมีด็อกเตอร์
อ๋อ
ได้ยินไหม
เบา
ที่เป็นเภสัชอะค่ะ
ได้ยินได้ยินครับ
ท่านคุยนั่งนั่งประชุม
ได้ยินดังกว่าเดิมไหม ได้ยินชัด
ได้ยิน
ด้วยกัน
กว่าเดิมไหม
แต่ว่ายังไม่ชัดมากครับอาจารย์
ท่านบอกว่าจะให้แผน
ได้ยินดังกว่าเดิมไหม
เป็นแบบแบบเนี้ยค่ะ
ยังไม่ค่อยชัด
แล้วมาที่นี่
ก็พี่พูดเบาอ่ะหนึ่งสองสามได้ยินไหม
หาไหม
ได้ยินว่าอะไร
ก็อาจารย์นับหนึ่งสองสาม
เป็นด็อกเตอร์เภสัชด้วย
อ้าวรู้เรื่องเนี่ยไปใกล้ๆอีกไปใกล้ๆอีกไปใกล้
เมื่อวาน
ชื่ออะไร
เอ่
ๆนู่นไปนู่นเลย
อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยคุยรีบก๊อปไป
ห้องน้ำ อ๋อ
แล้วเดี๋ยวจะโทรไปคุย
หนึ่งสอง
ครับ
ได้ยินว่าอะไร
แป๊บแป๊บ
ครับ
อ่าใช่อาจารย์นับหนึ่งถึงสองป่ะ
อ่ะก็ได้ยินแล้วนี่
อืม เออ
ครับ
เพราะผมเนี่ยทำงานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าอะไรมันโฉบมาข้างหน้าผมเนี่ย
เออ ไปข้างในนู่นเลย เปิดประตู
กลัวเลยในครัวเลย
ถือว่าเทวดามาบอกผมต้องรีบสองรีบสองไปสองมา
ไม่ค่อยได้ยิน
ค่ะ
แม้แต่ด็อกเตอร์นี้ก็ตามเดี๋ยวส่งชื่อด็อกเตอร์
อ่ะพอหูแค่นั้น สี่ห้า
ไม่ค่อยได้ยินครับอาจารย์
ได้ค่ะ
เอาฟังก่อน
เพราะว่าจะได้เชิญท่านมา
เนี่ยเหลือเหลือลายนี้อันเดียวกันไหม
ร่วมด้วย
สี่ห้า
สี่ห้า
ลาย
อ่ะพอแล้วมาแล้ว
เออ
ลาย
ไกลขนาดนี้ ยิ่งกว่าคนหูดีป่ะ ไกลเกิน
แต่ว่าเบาเบาเลย
ดีไหม
มีชื่อด็อกเตอร์เดี๋ยว
ครับอาจารย์
ก็พี่พูดเบา
ส่งให้นะ
เบาเลย
ด็อกเตอร์
ไม่
เบาตัวไหมโล่ง
วาซิมา
ตัวตัวเบาครับตัว
ตัวไหม
อ๋อ
เบาครับ
เออนี่ขับมาจาก
เมื่อวานท่านเข้าไปประชุมด้วย
นครปฐมใช่ไหม
จบที่ไหนจบ
ครับ
บ้านอยู่ไกลเลย
ปริญญาเอกที่ไหน
อ๋อไม่
เออ
ตอนตอน
เบาเลย
รู้จักท่านเพราะว่าเพิ่งพบท่านเมื่อวาน
ตอนไม่ได้ยินอ่ะ ประมาณไหนคะระดับอ่ะระดับไม่ได้ยินอ่ะ
ยังไงนะครับ
ตอนไม่ได้ยินนะคะตอนยังไม่ได้รักษานะ
ไม่ได้เอามาร่วมท่านมาเลย
พูดประมาณไหนถึงได้ยินอ่ะ
เนี่ยทำงานกับอาจารย์เอ
มันไม่ค่อยมันเบาเบาเบา
เบาไปหมดเหรอ
ใช่มันเบามันคือมันค่อยๆเบาไปครับมันอื้อมันค่อยๆแบบได้ยินน้อยลงน้อยลง
ปล่อยไว้หูจะดับ
อืม
ก็ต้องเสกกลับมาก่อน
คือดีขึ้นเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ด็อกเตอร์
มันได้ยินน้อยลงเรื่อยๆครับ
เภสัชกรหญิงเลย
แบบนี้ชัดยัง
ก็โล่งโล่ง
อ่านหมดเลย
ชัดเลย
ได้ยินอ่ะชัดยัง
นามสกุลหมด
ก็ไม่ค่อยบางคำครับอาจารย์
เพิ่งไปดูรูปท่านเมื่อวาน
ไม่ได้ยินพี่พูดเปล่า
อ้วนๆ
ตัวเล็กๆ
พูดว่าอะไร
เออ เออปีสองไป
มันได้ยินไม่ชัดครับมันคือได้ยินแบบแบบมันจับใจความไม่ได้
หนึ่ง อ่ะฟังก่อน
บริษัทเองเนาะ
หนึ่งสอง
อันนี้
สามสี่
ได้ยินครับ
บริษัทแผน
พูดว่าอะไร
หนึ่งสองสาม
ไทยหรือแผน
ไม่รู้เรื่อง
แผนปัจจุบันค่ะ
อืม
มันเหมือนเป็นบางครั้งเลยครับอาจารย์บางครั้งก็บางครั้งมันก็ได้ยินชัดบาง
สนิทกับท่านไหม
ไม่ค่ะพบพบท่านเมื่อวาน
ครั้งมันก็ ได้ยินเบา
อืม
เออ
มันโชว์อะไรเรียนไม่ใช่ไหม
เดี๋ยวช่วย บอกว่าผมอยากจะไปโทรไปคารวะท่านเดี๋ยวผมจะส่งประวัติไปให้
ค่ะ
แล้วช่วยเรียนให้ท่านหน่อยนะ
ค่ะ
ตอนที่ไปแจ้งว่า
นี่ค่ะท่านคนนี้เมื่อวาน
อืมดูดิ
ท่านท่านคนนี้
ลองมา
อยู่หลังตัวเล็กๆอยู่หลัง
ตัวเล็กๆนี่นะ
หนึ่งสองสามสี่
ท่านมาผีสิงเมื่อวาน
พูดว่าอะไร
หนึ่งสองสาม
แปดเก้าเจ็ดสิบ
นี่ประชุมเรื่องอะไร
ประชุมเรื่องแพทย์ทางเลือกเนี่ยค่ะเมื่อวานสมาคม
แปดเก้า สี่สิบ
เออ
พึ่ง
โอ้
บำบัดกับตึงบำบัดไปแล้วก็เพื่อนอยู่สมาคมพึ่งเขาชวนไป
เฮ้ยก็
เดินไปใหม่วิ่งไปเลย เออ test test อย่างนี้มันต้อง test ไกลๆป๋าใช่ไหมพี่ถ้า test ไกลๆอ่ะรู้เรื่อง
ชื่อวินัย ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาโผล่หัวมา
ท่านชื่อวินัยค่ะ
เข้าไปดิเปิดเข้าไป เปิดเข้าไป
ตอนนี้ท่านเมื่อวานท่าน
โผล่หัวมา เอาโผล่หัวมา
อาจารย์บรรพงศ์ศรีวงศ์ไปด้วย
แปด
แปดนะครับ
สอง
สอง
พยายามจะ
หก
หก
พัฒนาเรื่องแผนไทยอันนี้ตู้
เจ็ด
เจ็ด
ค่ะ
สี่
สี่
หนึ่ง
ไม่ได้ยินครับ
หนึ่ง
ดรดารันคงเอาเข้าไปอ่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง
นี่
เออ
ครับ
แล้วทางนั้น
แปด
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 คนนี้ใช่ไหมที่ว่า
แปดครับ
เก้า
เภสัชฟัน
เก้า
ใช่ค่ะ
ก็ได้ยินเลยเนี่ยก็ดีขึ้นนะพี่นะ
ท่านอายุแปดสิบสองแล้วค่ะ
มันดีขึ้นกว่าเดิมไหมล่ะ
มาหายแขนกะ
ก็ดีครับอาจารย์มันโล่งมันเบาอ่ะ
มันเบามานี่มาทุบหัวใหม่
เบาแล้วก็เหมือนมันโล่ง
มันนี่มาทุบหัวใหม่
บอกว่าผมเป็นประธานมูลนิธิ ที่
มากระบองทุบหัวใหม่
ดรเอ
ค่ะ
อยู่ใน
เออ
ชมรมมูลนิธิที่นั่น
เออ เออจิกหัว
เดี๋ยวผมจะส่งประวัติไปให้ ตอนนี้
ทำบุญพันหนึ่งอ่ะให้อสุรกายที่เกาะหัวอยู่พี่
ขอ ส่งให้
วัดไหนก็ได้นะหรือว่าถ้าซุ่มก็ได้เนี่ยกลมๆรีบทำหน่อยนะ
ส่งให้
เออ
เราจะได้บอก
ทำบุญสักพันหนึ่งนะ
ผมว่าป้าจะขอโทรไปคารวะท่าน
ค่ะ
ชื่ออะไรนะ ของของ
ของตู้ค่ะ
ทียู
อาทียูค่ะ
อืม
เดี๋ยวตู้พิมพ์ชื่อจริง
ใส่ชื่อจริงไป ถ้ามีโปรไฟล์ใส่มาเลย แล้วเรียนจบอะไรฮะขอโทษ
อ้าวลุกขึ้นพอแล้ว
รัฐศาสตร์
ลงมานะ
รามค่ะ
เดินไปเลยดูดิไปที่เดิม
รัฐศาสตร์กับจบบริหารธุรกิจ
ได้ได้ปอโทสองใบ
เข้าไป
ปโทสองใบ
อืมเนี่ยเดินเลยไม่สิงหัวเลย
ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ
แล้วปอตรีจบอะไรมา
อ่ะทอมหันหน้ามา
จบรัฐศาสตร์
รู้สึกเป็นไง
อ๋อ ตีโทรัฐศาสตร์เนาะ
ๆเอ่อมันไม่ชัดเลยครับอาจารย์
ไม่
แล้วก็ไปเอาพอจบแล้วมันต่ออีก
รู้สึกเป็นยังไง
ไม่ไม่ไม่
นิดเดียว
คอเครือ
ไม่ชัด
ก็เลยไปจบไอ้นี่
ยังไม่ได้พูดอะไร
บริหาร
บริหาร
อ้าวจะพูดแล้วนะ หนึ่ง
ขยันนะ
หนึ่งครับ
แปด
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 แปดครับ
หก
หก
สอง
สอง
เก้า
เก้า
พอแล้วนี่พอแล้วไม่ทำแล้วไปทำบุญอย่างเดียวพอแล้ว
ครับ
มานี่ครับ
ไม่เป็นไรพี่ทำไม่เป็นไร
บ้านอยู่แถวไหนครับ
มันไม่
อยู่
ไม่เป็นไรมานี่ไปนี่กันมา
มานี่ มาเร็ว
แล้วจริงๆทำธุรกิจอะไร
ตามมา
เดิม
อสังหาริมทรัพย์ค่ะ
อืม
ตามตามอยู่เฉยนะ
ทำ warehouse
ทำ warehouse นะ
ให้เช่าค่ะ
อืมครับผม จบมมปลายที่ไหน
อ่ะลุกขึ้นลงยัง
เขตรังสิต
ลงอนุสรณ์นะ ของคุณหญิงเนาะ ลงสะพานสังฮีแล้วซ้ายมือใช่ไหม
ลงสะพานสังฮี
เอ๊ะอ๋อเอาน้ำมาถวายพระ ลงไหม ไม่เอา พอยัง
พอแล้วครับ
พอแล้วก็ไม่ต้องทำแล้ว กลับยังไง
กลับไปแล้วครับ
เออพี่อย่าลืมเอาป่าสองคนไปด้วยนะ
ไม่ลืมเดี๋ยวแม่ชีบอกเดี๋ยวไปไล่ๆกัน
อ๋อ
แป๊บเดียวนะคะ
ไม่เป็นไรไม่รีบไม่รีบครับ
ดีนะโมทนาด้วยนะเอาหนมเหนมมากิน
ซอยสอง
ไม่ใช่
เอาหนมมาเลี้ยงเอาหนมมาเลี้ยง
สุนี
<laughs> รวยรวยโมทนาบุญไปทั้งหมด รวยรวยรวยดีนะทำนะ รวยรวยโชคดี โมทนารวยรวยกลับไปเป็นล้านล้านเท่าเนาะ อ๋อหลบให้พี่เขาโดนหุ่นพยนต์หน่อย งั้นน่ะหุ่นพยนต์นู่น
พี่ทำ
ไปไหนอ่ะ
ได้